เอา ไม่ตอบด้วย
คุยไปก่อนคุยกับ เอฟ ซี ไปหน่อย
อะไรครับมีคนถามว่าอะไรเนี่ย ง้อเร็วๆค่ะฝนง้อแล้วเนี่ยฝนง้อตั้งนานแล้ว โปรแพรรี่มาบุรีรัมย์ครับทุเรียนหนึ่งร้อยถุงครับ เอฟ มาเลย แล้วก็กาแฟหนึ่งร้อยบ้านครับ <laughs> มาบุรีรัมย์ทันทีเลยเนี่ยระหว่างเขาไม่อยู่ครับคนที่อยู่บ้านฝั่งนั้นนะครับให้ย้ายมาฝั่งนี้ครับแล้วส่งของให้ผมเยอะๆโอเคไหม ปกรณ์อย่าเรียกเจ๊ให้ฟอร์ดเรียกเธอขอเถอะคำนี้ขอคำเดียวอะ ให้ฟอร์ดให้ฟอร์ดเถอะอภิสิทธิ์ให้ฟอร์ดเถอะนิดนึง ถือว่าฟอร์ดขอล่ะ นะ ได้ไหม ถ้าไม่ให้ฟอร์ดเรียกยายถ้าเอ้ยถ้าไม่ถ้าไม่ให้ฟอร์ดเรียกเจ๊ฟอร์ดจะเรียกยายแล้วนะ โอ้ยฟอร์ดขอเถอะเรียกนิดนึงอ่ะนิดนึง ขอเรียกเจ๊ น่ารักพี่แพ้น่ารักนะอ่ะพี่แพ้ก็ได้อ่ะ มันติดอ่ะ
อะไร ไม่ต้องหรอกทุกคนอย่าไปฝืนใจเขาผู้ชายเขาอยากเรียกอะไรก็เราให้เขาเรียกไป
เปล่าครับ เห็นไหมพี่แพรรี่เขายังไม่ว่าเลย
อย่าไปฝืนไม่เอาเราอย่าไปฝืนใจครับผู้ชายเขาอยากเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกไปเถอะ
อ่ะที่รักงั้นอ่ะ
เราไม่เราไม่อยากไปฝืนใจเขามันไม่ดี
ที่รักอ่ะไม่ฝืนนะไม่ฝืน
ไม่ใช่ละอันนี้อันนี้ยิ่งหนักเลยอันนี้คอนเทนต์ละ
เอาเต็ง
เตงเติงอะไรอ่ะ
อ้วง
เออ
ได้ไหมบี
เอาจากใจค่ะ
บี
ดีเด้ออะไรอ่ะ
อยากเรียกพี่นี้ อยากให้เรียกพี่แต่ก็ได้เป็นได้แค่พี่น้องเหรอ
ก็เป็นพี่น้องก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย
โอ้ย
เออนะทุกคนใช่ไหม
เป็นแค่พี่น้องเองเหรอ
เป็นพี่ก็เทรนให้ได้ช่วยเหลือได้
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแล้วถ้าเป็นถ้าเป็นมากกว่าพี่ได้ไหม
เออ เป็นอะไรอ่ะเป็นแม่เหรอ
เป็นพ่ออย่างเงี้ย ทำไมไม่อยากเป็นแฟนนี้หรือว่ายังไง
ไม่รู้ไม่รู้ต้องมาถาม
ไม่เจ๊ก็ตอบมา
มาถามหรอกไม่ใช่เวลามาถามในลงในไลฟ์
แบบ เอาก็ขอถามในในแชทแล้วเจ๊ยังไม่ไม่รู้คำตอบเลย
เนาะทุกคนเนาะ
เอานี่
อะไรเอานี่คืออะไร
เตง มีคนบอกว่าให้เรียกเตง เตง <laughs> ไม่ชินเลย
นาดนะคะละนาดเหรอคะมีเตงมีเติง
เป็นคนที่เธอไม่รัก
เออ
รักไหมอ่ะถาถามหน่อย
โอ้จะไปเที่ยวพูดส่งเดชไม่ได้หรอกคำว่ารักพี่เที่ยวพูดส่งเดชไม่เอา
เออ
เพราะว่ารักมันต้องมาจากความรู้สึกค่ะจะไปพูดเที่ยวพูดบอกรักคนอื่นส่งเดชเดี๋ยวเขาก็ว่า
แหม แล้วที่แต่ก่อนนะให้ฟอร์ดพูดบ่อยเชียวพอฟอร์ดไม่พูดเจ๊ก็ว่าฟอร์ด
อ่ะคนเป็นแฟนกันถ้าไม่พูดว่าไม่รักก็มันก็แสดงว่ามันก็เป็นอะไรอ่ะ
เอ้านี่ตอนนี้ฟอร์ดก็พูดได้แล้วไงแบบเต็มใจด้วย
ใช่ไหมทุกคนอ้าวแต่ก่อนเป็นแฟนกันการถามว่ารักไหมมันเป็นเรื่องปกติค่ะมันเป็นการเช็คความรู้สึก
ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นยังเขินอยู่ครับตอนนี้ไม่เขินแล้วอะ
โอ้ยเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าพูดว่ารักกัน
อะรักนะอะพูดแล้วรักนะอันนี้จริงใจมาก
ใช่ไหมทุกคนตลกเป็นแฟนกันแต่ไม่กล้าบอกรักกันตลกมาก
อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบตอบแล้วใช่ไหมว่าเป็นแฟนแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่พูดถึงแต่ก่อน
โอ้ย
<laughs> พูดถึงแต่ก่อนจ้ะมันเป็นเรื่องของอดีตนมนานกาเล
เธอไม่เคยเป็นแฟนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่
อืม กล้าเนอะไปเรื่อยนะ
กล้าสิกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
เออ
เออ
อืม บอกให้คนที่ดูหล่อนนะมาซื้อกาแฟฉันด้วยเจ็ดพันกว่าคนน่ะ
เอาทำไมเจ๊รู้อ่ะ
ก็มีคนมาบอกเนี่ยพี่บัญชัยเขาบอก
ของเจ๊ก็คนก็รู้ตั้งเยอะ
ไปบอกมันนะพวกนางอะมาสั่งกาแฟฉันด้วยคนละกล่องคนละกล่อง
ทุกคนอย่าลืมไปสั่งกาแฟพี่แพรรี่นะครับอย่าลืมไปสั่งกาแฟแฟนผมนะ
ไปบ้านเขียวเสือขึ้นตรงหน้าจอก่อน
บ้านเขียวครับบ้านเขียว
แป๊บนึงโอ้ยขึ้นไม่ได้มันจะมันพีเคเลย
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่า แพรรี่เธอเขินดูออก
เขินอะไรคนที่พิมพ์อาการหนัก มันมันเพียนจิ้นการมันจิกหมอนการมันประการหนัก
เออ เนี่ยเนี่ย แล้วเจ๊ก็แบบจีบยากอ่ะ
คนดูอาการหนักมาก
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะนะ
ใช่ไหมทุกคน อะไรนะ
เดี๋ยวนี้เขาเล่นตัวเยอะแบบกว่าจะแบบ
อืม
แต่ก่อนแบบเออเขาตามเราเดี๋ยวนี้เราตามเขายากแล้วนะ
อืมอืม
แต่มีคำหนึ่งที่เจ๊เคยพูดไว้ว่า ถ้าฉันสวยอย่ามาจีบฉันนะ
จะไม่เคยพูดหรอกมั่ว
เจ๊เคยพูดเดี๋ยวคำเนี้ยถ้าฉันสวยขึ้นมาอย่ามาจีบฉันนะ
ฉันพูดตอนไหนฉันจำไม่ได้ ฉันเคยพูดเหรอ
ตอนที่กำลังทำ ตอนที่กำลังทำอันนี้ใหม่
เหรอ ไม่ใช่อันนี้จมูกว่าจมูกแท้ค่ะ
ๆใช่ <laughs> ฟอร์ดสู้ๆนะ สู้อยู่แล้วฟอร์ดสู้สุดใจอยู่แล้ว เขาก็น่าจะรู้อยู่แหละว่าแบบเออฟอร์ดสู้อยู่เห็นเขาน่าจะเห็นความตั้งใจของฟอร์ดอยู่แหละมั้ง
อืม
อืม
โอ return ไปเลยจ้า
อะไรนะ
เปล่าอ่านข้อความ
อ่ะ คิดว่าบอกฟอร์ด
อ่านข้อความค่ะ
อืมเหรอโอเคโอเค
จ้ะ
มีคนน้ำหยดลงหินทุกวันหินด่าทุกวัน
ไม่เคยด่าฉันเคยด่าอะไรนางอ่ะทุกคนฉันด่าอะไรนะฉันไม่ได้ด่าอะไรเลย
ไม่ค่อยด่าแล้วช่วงนี้น่ารักขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย
ฉันด่าอะไรนาง ทุกคนขอสี่สิบสองคนค่ะส่งของขวัญก่อนเรื่องอื่นค่อยคุยกัน
<laughs>
ขอสี่สิบสองคนค่ะขอกุหลาบคนละดอกได้ไหมอ่ะ
ทุกคนบอกว่าอยากให้ทั้งสองคนรักกันค่ะตอนนี้ก็รักกันอยู่นะคะไม่ได้เกลียดกันเลย
จะไม่เคยเกลียดเธอค่ะไม่มีความรู้สึกเกลียดเธอค่ะ
ฟอร์ดก็ไม่เกลียดเจนะ
เออ
อ่าโอ๊ยฟอร์ดก็ไม่เกลียดเธอนะเขาก็ไม่เกลียดเธอนะ
จะไม่เคยมีความรู้สึกเกลียดชังอะไรในตัวเธอค่ะจะไม่มีเหตุผลที่ฉันจะต้องเกลียดเธอ
เขาเขา เขาก็ไม่เคยเกลียดเธอเลยนะแต่เธอเคยโพสต์ด่าเขาด้วยนะ
ไม่ได้โพสต์ด่าค่ะโพสต์ความจริงค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะแล้วทำไมไม่อ่ะถ้าคิดว่าสิ่งที่โพสต์ไม่ถูกก็โพสต์ตอบโต้สิ
เอาพูดเลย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 อะไรนะ
ก็โพสต์ตอบโต้สิทำไมไม่โพสต์ตอบโต้ล่ะถ้าคิดว่าสิ่งที่พี่โพสต์มันไม่ใช่เรื่องจริงก็โพสต์ตอบโต้ไปสิ
ฟอร์ดไม่กล้าหรอกฟอร์ดไม่กล้า
อ้าวกล้าทำไมคนเราความจริงก็คือความจริง
ความจริงก็คือความจริงแหละฟอร์ดฟอร์ดเป็นเด็กครับฟอร์ดไม่กล้าทำอะไรแบบนี้หรอก
โอ้ยกล้าเนาะ
มีคนบอกว่าอย่าพูดเรื่องเก่าๆโอเคได้เดี๋ยวพูดเรื่องใหม่ๆก็ได้ครับ ผมขอจะพูดเรื่องใหม่ๆเยอะๆเลย
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาข้าวก่อน สั่งข้าวไว้ คิดถึงก็เลยมาขอไลฟ์ด้วย
กล้าเนาะ
น่าจะเป็นแบบ
กล้าเนาะ
อะไรวะ
คิดถึงเลยมาขอไลน์ด้วยนะกล้านะ
เอาข้าวก่อน
ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
เมื่อไหร่จะสิบสี่กุมภามีคนถาม
โอ้ยอย่าไปพูดถึงอนาคตเลยทุกคนอีกนาน
เฮ้ยงั้นเราก็อยู่กับปัจจุบันก่อนเนาะ
ทุกคนก็ต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่แล้ว
เออ
ในชีวิตเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบัน
และปัจจุบันนี้มีคนมีแฟนหรือยัง
ตอนนี้ไม่มี
ขอไปเอาข้าวก่อนนะครับ
ไปเอาข้าวไปเอาข้าว
อ่าใช่
ทุกคนส่งของขวัญให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ ขอของขวัญหน่อยค่ะ ขอของขวัญหน่อยเร็วทุกคนช่วยกัน อยากได้มังกรเนี่ยอยากได้มังกรพ่นไฟอ่ะทุกคน อยากได้มังกรพ่นไฟอ่ะ อยากได้มังกรที่มันพ่นได้อ่ะ มาดูเขาง้อกัน สามสิบกว่าแล้ว สามสิบสี่แล้วแก่แล้วสามสิบ
ครับอุ้ยเจ๊อายุเท่าไหร่แล้วนะ
สามสิบสี่
อุ้ยหน้าเด็กมากเลย
กล้าเนาะ กล้าหน้าเด็กเนาะ
<laughs>
กล้าหน้าเด็กนะ
จริงเหรอเจ๊สามสี่จริงเหรอพอคิดว่าแบบพูดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะเนี่ย
สี่แล้ว อืม
มีคนบอกว่าชอบน้องฟอร์ดเวอร์ชันนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะเนี่ยหนูอยากได้มังกรอ่ะ
เอาใหม่สิเจ๊เป่าใหม่สิ
ไม่เอาเธอทะลึ่ง แต่พยายามทะลึ่งให้มันมากนะ
อุ้ย เอาผมไม่ได้ทะลึ่งแล้ว
เออ
หวานเจี๊ยบเลย
ชอบสิบแปดบวก
มีคนบอกว่าหวานเจี๊ยบเลย
อะไรหวานเจี๊ยบ
นิว สุดขี้อ้อนขนาดนี้พี่แพรรี่คงคิดถึง
อันนี้คนเม้นคิดเองแล้วแหละค่ะ
ไม่ครับอันนี้คอมเมนต์มาจริง
<laughs> ก็คนเม้นไงก็คนเม้นไง ขอบคุณนะคะพี่พี่ทอพี่ทอน
ๆคนบอกว่าคำแก้วเขิน เบื่อมากๆเลยค่ะมีคนโอ้เขาบอกว่าเบื่อมากๆเลยค่ะเจ๊อันนี้มันหมายถึงอะไรครับ เขาเบื่อเราเหรอ
มันน่าจะเบื่อแม่มันแล้วมันก็เลยมาพิมพ์ในนี้
<laughs>
มันน่าจะเบื่อแม่มันอ่ะมันก็เลยมาพิมพ์
เขาแบบ เขาแบบอาจจะเบื่อแบบอุ้ยเบื่อเขามีความรักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วแบบเขาเขายังไม่มีอะไรเงี้ย
น่าจะคิดว่า
อืม
มีความเป็นไปได้นะคะ
เนี่ย ใช่ไหมเจ๊ฟอก็ว่างั้นแหละ
มีความเป็นไปได้
เฮ้ย น่ารักเนาะ เห็นอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ก็มีความสุขตลอดอะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
แล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นแบบนี้ฟอยังแกล้งได้อยู่ไหมเนี่ย
แกล้งอะไร
แบบแกล้งยังแบบยังแย่ยังหยอดอะไรอย่างนี้ได้อยู่ไหมถ้าแบบ
พูดไม่เข้าใจเลยเรื่องง่ายๆที่แบบพูดมาหลายครั้งมากว่าไม่ได้เคยติดเลยว่าเขาอยู่ด้วยกันเล่นกันไม่ได้อะไรกันไม่ได้ไม่เคยว่าเลยแค่บอกว่าเวลาจะเอาแบบจะเอาสิ่งที่แกล้งที่หยอกไปลงโซเชียลก็ต้องแค่ระมัดระวังว่าบางอย่างอ่ะเราอยู่กันสองคนเรารู้ใช่ไหมเออคนเราเคยเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันอ่ะมันบางเรื่องมันเล่นหยอกกันมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราสองคนแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเอาไปให้คนอื่นเห็นหรือมองในโซเชียล
ไม่คือ คือคือฟอร์ดไปเห็นคลิปเก่าๆแล้วแบบน่ารักมากฟอร์ดก็เลยแบบอุ้ยน่ารักเนาะแต่ฟอร์ดก็ไม่กล้าแกล้งเจ๊แล้วฟอร์ดต้องแบบเบาๆลงแล้วแต่มันก็น่ารักอ่ะมันแบบดีอ่ะ
น่ารักมันไม่ใช่แปลว่าเท่ากับต้องสิบแปดบวกแต่น่ารักเท่ากับสิบแปดบวกมันก็ไม่ใช่
อะไรนะ มันไม่ มันไม่ใช่คลิปสิบแปดนะเจ๊มันเป็นคลิปปกตินะครับ
ไม่ใช่ถ้าบางอันน่ะไม่บอกก็จะชอบมันจะไปสิบแนวสิบแปดอย่างเดียว
มีคนพิมพ์มาบอกว่า I love you คือรักพี่แพรรี่เหรอหรือว่ารักรักใครครับ
ใช่ อ้าวช่องนั้นเขาก็ต้องพิมพ์บอกรักเธอสิช่องนั้นช่องเธอ
เฮ้ย
เขาบอกรักเธอหรือเปล่า
มีคนบอกว่าเบื่อมากๆเลยค่ะหิวกินปลา
อะไรหิวกินปลาคืออะไร
เบื่อแบบน่าจะเซ็งอะไรเงี้ยอยากกินปลาอะไรเงี้ยเจ๊ยังมีอยู่ไหมครับ
ก็แล้วไปพิมพ์ช่องนั้นจะได้กินเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวฟอร์ด
ต้องมาช่องนี้
เดี๋ยวฟอร์ดสั่งมาเอ้ยเดี๋ยวฟอร์ดไปทำให้กินก็ได้อีกไม่นานหรอก เฮ้ยทำ
ทำเป็นเหรอมันไม่ได้ทำง่ายนะปลาอินทรีอะบอกก่อน
ไม่ครับเดี๋ยวฟอร์ดให้แม่แม่อารมณ์ทำให้กิน
อืม
เดี๋ยวฟอร์ดให้แม่อารมณ์ทำให้กินครับ อืม
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะหรือว่ายังไง
ไปครับกลับมาแล้ว เจ๊จะ
อ๋อ
เอ้ยพี่แพรรี่จะให้ฟอร์ดอยู่โรงเรียนถึงดึกเลยเหรอ
เอาไม่รู้นี่ว่านึกว่าทำอะไรอยู่
นี
ทุกค่นขอสามสิบหกคนค่ะขอบคุณค่ะ สามสิบหกคน
อุ้ยคูณสิบเลยเหรอ ทุกคนผมอยากชนะพี่แพรรี่อ่ะช่วยหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ ตายหาละ
แบบส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมครับอยากชนะพี่แพรรี่อะ เพราะว่า
ทุกคนขอเอาไม่บรรลุเฉยเลยงง
เผื่อเผื่อแบบเผื่อแบบฟอร์ดชนะในเกมนี้ปุ๊บฟอร์ดอาจจะชนะใจเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยากเลยถ้ายิ่งอย่างนั้นน่ะ
อุ้ย เศร้าเลยอ่ะ
ทุกคนอย่าให้ดิฉันแพ้ผู้ชายนะ
เศร้าเลยอ่ะ
ทุกคน ทุกคนต้องช่วยพลังสาว
แพ้
ขอพลังสาวช่วยหน่อย
แพ้ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไหว และต้องห้ามร้องไห้
เออ <laughs> ร้องเพลงปลอบตัวเองเหรอ
ใช่
<laughs> เหรอ
ที่เคยอินแบบเคยเคยฟังเพลงเศร้าแล้วอินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยไหมแล้วนั่งแบบนั่งซึมนั่ง
ไม่ค่อยอะค่ะ เป็นบางเพลงเป็นบางเพลง
เป็นบางเพลงนะครับ น้องขอร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะอุ้ย <laughs> อุ้ยแต้มคูณหกเลยเหรอครับน่ารักมากได้เยอะมากโอ้โห
แต้มฉันไม่ถูกไม่เห็นคูณเลย
จริงเหรอครับ
อืม
มันดูยังไงว่าคูณหรือไม่คูณเนี่ย
มันจะขึ้นไงคูณสามปกติมันจะคูณสาม
มีคนบอกว่าเรียก
มากสุดก็คูณสามมีเหรอคูณหกไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นนะ ยิ้มกรุ้มกลิ่ม อุ้ย มีมีแต่คนชมเจ๊เลย
แบบจะหมด
มีแต่คนชมพี่แพรรี่เลย
ทุกคนขอของขวัญด้วยนะคะ ขอมังกรหน่อยได้ไหมขอมังกรพ่นไฟหน่อย อยากได้มังกรพ่นไฟอ่ะ
ดูไปยิ้มไป
ขอไอดี อ่าเมื่อกี้ไลฟ์อยู่คนเดียวตั้งนานมึงก็ไม่มาขอไอดีนะกุ๊กไก่นะ เวลา พี เค มันใส่มันใส่มันใส่ไอดีไม่ได้มันใส่ไอดีไม่ได้ค่ะ ทำอะไร
at p a r y เก้าเก้าเก้า
มัน
ครับ
มันใส่ไอดีไม่ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
at p a r y เก้าเก้าเก้าครับ
นะ
at p a r y เก้าเก้าเก้าครับ
ทุกคนไปกดไปกดเลย ทุกคนไปกดเลยค่ะ
อะไรนะมีคนบอกว่าอะไรนะเมื่อคืนพี่แพรรี่อยากฟังเพลงนิดหน่อยขอร้องให้ฟังหน่อย
ไม่ได้ไม่อยากฟังตอนนี้อยากฟังจากเมื่อคืนในต้นมันร้องมันดีดกีตาร์
อะไรนะ ใครนะ
ต้นมันดีดกีตาร์
ต้นไหน
เด็กที่ไหนก็ไม่รู้ดีดกีตาร์
เออ ต้นไหนเจ๊
ไปเรื่อย
มีกิ๊กเหรอ
เด็กอุดร
วิมีแฟนแล้วเหรอ
ดีดกีตาร์ไปเรื่อยอย่าพูดไปเรื่อยฟอร์ด
เอาก็เจ๊พูดดูเจ๊พูดอ่ะ
ทำไม
แล้วฟอร์ดจะสู้ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยเด็กในใน TikTok มันก็หาคน พี เค ของมันไปเรื่อย
เอาแต่ฟอร์ดไม่ได้
แค่
พี เค ไปเรื่อยนะเนี่ย
แค่อยากได้คนดูอยากได้อะไรของมันมันก็แค่อยาก
ฟอร์ดไม่ได้พีฟอร์ดไม่ได้พีเคไปเรื่อยนะเนี่ยฟอร์ดพีเค
หาเพื่อนคุยอยากหาเพื่อนคุยอยากหาคนดู
แต่ฟอร์ดไม่ได้ พี เค ไปเรื่อยนะ
ไม่รู้อะ
เอาจริงก็พูดจริงมีแต่ พี เค กับพี่แพรรี่คนเดียวเลย
เดี๋ยวจะเชิญแม่จ้อขึ้นมาเดี๋ยวจะได้รู้นะแม่จ้อพูด
เฮ้ยเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกด่าฟอร์ดอีก
เดี๋ยวให้แม่จ้อพูดแม่จ้อจะเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง
เดี๋ยวฟอร์ดจะไปกินข้าวแล้วนะงั้น
ไปกินข้าวสิไปเถอะ
ได้ไหมฟอร์ดไปกินข้าวได้ไหมครับ
โอเคไปเถอะไปเถอะ
ได้กินข้าวต่อฟอร์ดจะกินอย่างอื่นนะ
อะไร
กินขนมปัง เราไปกินขนมปังต่อ
โอเคหนูเรื่อง
ได้ครับบ๊ายบาย
แค่นี้นะ บ๊ายบาย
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 มาให้หายคิดถึงก็พอแล้ววันวันหนึ่งก็แบบได้คุยสักนิดหนึ่งก็ยังดี
อืม
ได้แซวสักนิดหนึ่งได้อะไรสักนิดหนึ่งมันก็แบบหายเหงาละ
ไปกินข้าวเถอะค่ะ
โอเคครับเจอกันนะ
เออ อยากจะตื่น